นั่งก็เป็นเบาะ นอนก็เป็นเตียง สำหรับรถป้ายฟ้า นะรถที่จดทะเบียนป้ายฟ้า 11 ที่นั่ง ฉบับถูกต้องตามกฎหมาย สำหรับรถฮุนไดนะ S1 นะ ตัวรถ นะจะมีรางเลื่อนนะมาตลอดแนวยาวตลอดตัวรถลำตัวรถ นะอันนี้เราสามารถใช้รางของเก่าได้เลยโดยที่ว่า เราไม่ต้องไปตัดทำลายตัวรถ สามารถนำเบาะที่เราทำขึ้นมาใหม่ ใส่เข้าไปในรางตัวเก่าได้เลย และสามารถเลื่อนขยับได้นะตามที่เราต้องการ นั่งก็เป็นเบาะ นอนก็เป็นเตียง นั่งก็ได้ นอนก็ได้ อเนกประสงค์และ ไม่ผิดกฎหมาย หลังจากหน้าฝนก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ เตรียมทำรถออกทริปกันหรือยัง นะ นอนในรถยังไงก็ดีกว่านะครับ แมลงอะไรก็น้อย นะไม่ต้องไปสุงสิงกับพวกแมลงนะเงียบก็เงียบปลอดภัยด้วยครับ สำหรับเวลาที่เราต้องการจะนอนนะฮะเราก็หาเครื่องนอนหมอนมุ้ง นะฮะเอ้ยไม่ใช่มุ้งไม่ต้องฮะ หาหมอนผ้าห่มมาเราก็สามารถนอนได้เลย ขนาดความยาวนะฮะอันนี้นะในแบบของเรา1 เมตร 80 เซนนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนอนแล้ว นะ ยัง